สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับช่องตรัยโศก เล่าเรื่องกันอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการผิดผีครับ คำว่าผิดผีเนี่ยก็น่าจะแปลได้ตรงตัวอยู่แล้วนะครับ ก็คือทำผิด ไปจากประเพณีหรือว่าความเชื่อดั้งเดิมของ หมู่บ้านนั้นๆนะครับ ผีที่พูดถึงเนี่ยเป็นผีปู่ย่านะครับ ทางเหนือหรือว่าถ้าเป็นภาคกลางเราเนี่ยก็คงจะเรียกว่าเป็นผีบ้านผีเรือนนั่นแหละ แต่ว่าทางภาคเหนือทางต้นเรื่องของบ้านของผู้เล่าเนี่ย เขาจะรับมาเป็น ขันครับ ก็ทำนองเดียวกับผีกะนั่นแหละ แต่ว่าเนี้ยจะไม่ใช่ผีกะนะครับ จะเป็นผีปู่ย่าที่จะคอยปกปักรักษาบ้านเรือนนะครับ ทีเนี้ยผู้เล่าให้ผมฟังเนี่ยเขาชื่อว่าแม่แดงครับ บอกว่า ผีปู่ย่าของบ้านแม่แดงเนี่ยค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ บ้านแม่แดงเนี่ยเป็นบ้านไม้หลังใหญ่นะครับ ไม้สัก มันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่น้ำหาบขายอะครับ เวลาจะหาบน้ำขายหาบละ สลึงนะครับ หาบหนึ่งก็จะมีอยู่2ปี๊บนะครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออก 2ปี๊บก็ได้สลึงหนึ่งตั้งแต่สมัยนั้นเลยอะครับ ทีเนี้ย บ้านของแม่แดงเนี่ยเป็นบ้านหลังใหญ่โล่งๆเลยครับ มีประตูทางเข้าเป็นประตูบานคู่นะครับ พอเปิดมาก็จะเห็นเป็นตัวบ้านโล่งๆไม่ได้มีอะไรเลย แม่แดงบอกว่า เคยมีกรณีที่ผีปู่ย่าเนี่ยปรากฏตัวให้เห็นนะครับ ในตอนกลางคืนด้วย อย่างนอนกันอยู่เนี่ยก็จะนอนเรียงกันนะครับ แม่แดงเนี่ยเขาจะมีพี่น้องรวมแม่แดงด้วยใน6คน ก็จะมีลูกสาวคนโตนะครับ พี่คนโตชื่อว่าป้าทับทิมนะครับ แล้วก็เป็นแม่แดง แล้วก็เป็นน้าต้อยนะครับ แล้วก็น้าโต้งน้าแจ็ค แล้วก็น้าเจี๊ยบนะครับ รวมกันทั้งหมด6คน ก็นอนรวมกันในมุ้งนี่แหละครับ มุ้งใหญ่เลย พอตกกลางคืนครับ ก็จะได้ยินเสียงไม้กระดาษเนี่ยมันลั่นแอดแอดเหมือนมีคนเหยียบนะครับ ถ้าใครที่อาศัยอยู่ในบ้านไม้เนี่ยน่าจะเข้าใจอารมณ์นั้น เวลามีคนเหยียบไปเนี่ยไม้มันก็จะยุบเนาะ ยุบตัวแล้วมันก็จะลั่น ทีนี้ก็แม่แดงเขาก็ผงกศีรษะขึ้นไปดูครับก็เห็นเป็นผู้หญิงเนี่ยแต่งชุด มันด้วยความที่มันมืดด้วยนะครับแต่ว่าก็ยังเห็นรายละเอียดบางอย่างอยู่บ้างก็เป็นชุดสีดำนะครับแล้วก็มีเหมือนผ้าแพรสีแดงเนี่ยพาดบ่า ก็เดิน ผ่านจากฝั่งหนึ่งของบ้านนะครับแล้วก็กลับไปอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้คือ ผีปู่ย่าที่เขาปรากฏตัวให้เห็นนะครับทีนี้มาเข้าเรื่องผิดผีกันครับ พี่สาวคนโตของแม่แดงเนี่ย ชื่อว่าคุณป้าทับทิมนะครับเขาเป็นคนสวยตอนนั้นเนี่ยที่เกิดเรื่องเนี่ยคืออายุ15กำลังเป็นสาวสะพรั่งเลยนะครับ คุณป้าทับทิมเนี่ยเขาก็ ด้วยความฝันของเด็กสาวเนาะอยากจะ รวยอยากจะเป็นดาราอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยตัดสินใจหนีออกจากบ้านครับหนีตามใครไปก็ไม่รู้แหละ แล้วก็ไม่เรียนเลยก็ไปทำงานกับ คณะลิเกบ้างคณะรำวงบ้างนะครับอันนี้ก็คือที่ตอนนั้นที่ได้ข่าวคร่าวๆมา ทีเนี้ยไปทำไปท่าไหนก็ไม่รู้แหละก็ไปผิดผีที่ว่าก็คือไปมีอะไรกับ แฟนน่าจะเป็นแฟนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ายังไม่ได้มาตบแต่งมาสู่ขอ มา บอกกล่าวเล่าขานกับผู้ใหญ่ที่บ้านให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเท่านั้นเอง พอผิดผีพวกนี้เนี่ย ผีปู่ย่าที่รับมาที่เคย ดูแลปกป้อง ปกปักรักษาบ้านเนี่ยก็มาเข้าคุณยายครับ คุณยายก็คือคุณแม่ของแม่แดงนั่นแหละชื่อว่าคุณยายล่า ครับก็มาเข้า คุณแม่แดงเล่าให้ฟังว่า ตอนเย็นเนี่ยกำลังกินข้าวกันอยู่ดีๆนะครับรอบวงเลยมันเกิดคือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่คุณพ่อนะครับคุณพ่อของคุณแม่แดงเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วประมาณ3 เดือน ก็จะมีแค่ คุณยายล่านะครับแล้วก็แม่แดง น้าต้อยน้าโต้งน้าแจ็คน้าเจี๊ยบเพราะว่าคุณป้าทับทิมเนี่ยเขาหนีไปแล้วนะครับ กำลังกินข้าวกันอยู่เนี่ยอยู่ดีๆคุณยายล่าเนี่ยก็ เอะอะโวยวายขึ้นมานะครับ ด่าสบถด่านู่นนี่นั่นขึ้นมากระทืบเท้าตึงตังทั้งที่นั่งอยู่นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นร้องซอ ของภาคเหนือครับถ้าเป็นอีสานก็ เปรียบเหมือนหมอลำนะครับเป็นเอกลักษณ์ ของภาคเหนือของถ้าเป็นของอีสานก็เป็นหมอลำนะครับภาคเหนือก็จะเป็นเพลงซอที่เขาเรียกกันจ้างซออะไรแบบเนี้ยซึ่งผมก็ร้องไม่เป็นหรอก บอกว่าอยู่ดีๆก็ร้องขึ้นแล้วก็ ทำหน้าตาขึงขังนะครับแล้วก็พูดอยู่คำเดียวว่ามันผิดผีมันผิดผีมันผิดกู ไปเอามันมาไม่งั้นกูจะเอาให้ตายนะครับ อันนี้คือเขาพูดเป็นภาษาเหนือนะ แม่แดงเราฟังเขาพูดเป็นภาษาเหนือนะครับ กูจะเอามันให้ตายทีเนี้ยทำยังไงนะครับตอนนั้นแม่แดงเพิ่งอายุแค่13เอง อายุยังน้อยอยู่เลยแล้วก็ที่เหลือก็เป็นน้องเท่านั้นเลยก็กลัว กลัวก็หนี หนีห่างจากแม่นะครับหนีห่างจากคุณยายล่าเนี่ย ไปชิดผนังบ้านเลยกลัวกันไม่รู้จะทำยังไง ฝ่ายคุณยายล่าเนี่ยก็ยังตึงตังอยู่อย่างนั้นแหละพูดแต่ว่ามันผิดผีกูจะเอาให้ตาย จะเอามันให้ตายไปเอามันมาขอขมากูนะครับ ทีนี้จะทำยังไงล่ะแก้ยังไงในเมื่อ คนที่ผิดผีเนี่ยก็ยังตอนนั้นน่ะยังไม่รู้ว่าใครอะไรยังไงผิดผีนะครับใครเป็นคนผิดผีอ่ะ เพราะว่าลูกสาวมีอยู่3คนตอนนั้นน่ะ ก็มีแม่แดงนะครับมีป้าทับทิมแล้วก็น้าต้อย แล้วทั้งแม่แดงแล้วก็น้าต้อยเนี่ยก็ยังอายุน้อยอยู่ก็น่าจะไม่ใช่ส่วนผู้ชายเนี่ยก็ยังเด็กอยู่ครับไล่อายุไล่กันมาเลย10ขวบ8ขวบ9ขวบอะไรบ้าง ก็คิดกันว่าคงเป็นป้าทับทิมนั่นแหละที่ผิดผีเพราะว่าหนีไปคนเดียวเพราะว่าแกเป็นสาวด้วยสาวแล้วก็สวยที่สุดด้วยนะครับ ก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีแม่แดงก็ไปเรียกคนข้างบ้านนะครับที่เป็นญาติกันว่าให้มาดูหน่อยแม่เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับคือยายล่าเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ พอมาดูกันก็อ๋อรู้แล้วว่าผีปู่ย่าเนี่ยเข้าแล้ว แล้วตอนนั้นน่ะพอญาติพี่น้องเข้ามาน่ะ ผีปู่ย่าก็เอาใหญ่เลยแสดงอภินิหารใหญ่เลย ผิดผีมันผิดผีกูจะเอาให้ตายเอามันมาแก้กูเอามันมาขอขมากูนะครับทำยังไงล่ะทีเนี้ย ใครก็แก้ไม่ได้นะครับ ไม่มีใครจะเก่งกล้าพอจะไปเจรจาด้วยเพราะว่าคุณพ่อของแม่แดงก็เสียชีวิตไปแล้วเพิ่งเสียไปด้วย ที่เหลือก็เป็นเด็กๆแล้วก็ญาติพี่น้องก็ไม่ได้ มีความสามารถขนาดนั้นสุดท้ายก็เลยคิดถึงต้นผีนะครับคำว่าต้นผีเนี่ยก็คือเป็นผีที่ คุณยายล่าเนี่ยเขาไปรับมาอีกทีนึงเป็นญาติกันนะครับไปรับขันมาเพื่อที่จะมาปกปักดูแลบ้านในตอนที่คุณยายล่ากับคุณตาเนี่ยเขาแต่งงานกันใหม่ๆเนาะก็จะต้องมีการรับขันผีปู่ย่ามาเพื่อให้ปกปักดูแลบ้านนั่นแหละก็นึกถึงแม่ป้อม ครับแม่ป้อมเนี่ยก็เป็นญาติ ผู้ใหญ่คนหนึ่งแหละเขาก็เป็นต้นผีก็เลยไปตามแม่ป้อมมาซึ่งบ้านอยู่ไม่ได้ไกลกัน ก็คิดว่าแม่ป้อมเนี่ยจะช่วยได้แหละเพราะอย่างน้อยก็คือ ต้นขั้วเป็นต้นขั้วก็คงจะจัดการอะไรได้บ้าง แต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับพอแม่ป้อมมาถึงบ้านปุ๊บกลายเป็นว่าแม่ป้อมเนี่ยถูกเข้าไปอีกคนหนึ่งแล้วก็พูดเหมือนกันเลยว่ามันผิดผีมันผิดผี มันทำไม่ดีมันทำไม่ถูกนะครับมันทำผิด กูจะเอาให้ตายไปเอามันมาแก้นะครับไปเอามันมา ขอขมากูนะพูดอยู่แต่แบบเนี้ย ทีนี้ก็ทำยังไงแล้วเด็กก็ร้องไห้จ้าญาติพี่น้องเขาก็เลยขอกันว่า ใครนะครับก็ถามว่าใครที่ทำผิดเนี่ยก็ให้เอ่ยชื่อมานะครับเอ่ยชื่อมาว่าเป็นใครจะได้ไปหาจะได้แก้ถูกไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาบอกว่าผิดผีแล้วใครแล้วที่ผิดอ่ะ พอไม่รู้ว่าใครผิดจะมาให้แก้ใครจะไปแก้ถูกใจได้นะครับก็คืออย่าเอาแต่ใจอะไรประมาณนั้นแหละ ก็ผีปู่ย่าที่เข้าเนี่ยก็บอกว่าลูกสาวคนโตนั่นแหละที่ผิดผีมันไปมีอะไรกับคนอื่นทั้งที่มันยังไม่ได้แต่งงาน ยังไม่ได้มาสู่ขอให้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับทีเนี้ย ก็รู้แล้วว่าใครที่เป็นตัวการ ใครเป็นตัวต้น เรื่องที่ผิดผี ปัญหามันก็เกิดอีกตรงที่ว่าป้าทับทิมเนี่ยไม่ทราบว่าไปอยู่ที่ไหนในเวลานั้น เพราะว่าหนีไปกับคณะลิเกแล้วอะครับเขาก็เป็นลิเก เล่ไปทั่วเร่เล่นไปตามที่นั่นที่นี่แล้วก็จะไปตามมามันก็คงไม่ทันอะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยไปเล่นที่ไหนนะครับแล้วอีกที่สำคัญกว่านั้นก็คือไม่รู้ว่าไปกับคณะไหนด้วย ทีเนี้ยญาติพี่น้องเขาก็ขอว่าขอไว้เถอะขอยายล่าไว้เถอะ ผัวมันก็ตายไปแล้วเนี่ยลูกมันก็ยังเล็กอยู่ ถ้าจะแล้วก็จะไปเอาไอ้ทับทิมมาแก้มาขอเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอีก ถ้าผีปู่ย่ารู้อ่ะ ก็ไปตามมันมานะครับก็คือก็กึ่งท้าผีนั่นแหละว่า จะมาเอาแต่ใจแบบนี้ไม่ได้ใครทำผิดก็ให้ไปลงโทษกับคนนั้นไม่ใช่มาลงกับคนในบ้าน แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นครับเพราะว่าก็อย่างว่าแหละเนาะ ผีสางนางไม้ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ครับเขาก็ ไม่ยอมอย่างเดียวเลยไปเอามันมาไปเอามาแก้กูต้องมาแก้กู คำว่าแก้ก็คือมาขอขมานั่นแหละ ทีนี้จะทำยังไงล่ะป้าทับทิมก็หาไม่เจอผีก็ไม่ยอม ทางญาติเขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ได้ไหมเอาเป็นตัวแทนได้ไหมเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแล้วไปตามหายังไงมันก็ไม่เจอหรอกตอนเนี้ยแล้วก็ไอ้ล่าก็สงสารมันก็คือยายล่านะครับสงสารมันลูกมันยังเล็ก อีกตั้ง 4-5 คนที่มันต้องเลี้ยงดูเนี่ย10 กว่าขวบทั้งนั้นเลยถ้าเอามันไปตอนนี้แล้วลูกมันจะอยู่ยังไง เป็นผีปู่ย่าเป็นผีบ้านผีเรือนก็ควรจะเห็นใจ บ้านช่อง เห็นใจลูกหลานบ้างนะครับ เจรจากันอยู่นานแหละ จนกระทั่ง ผีปู่ย่ายอมเว้ยเขาก็เลยบอกว่าก็ได้ ให้เป็นตัวแทนมาก็ได้ ทีนี้เป็นตัวแทน ให้ใครเป็นตัวแทนล่ะ ญาติพี่น้องก็ไม่กล้าเลือกนะครับเพราะว่าขึ้นชื่อว่าผีเนาะก็ไม่มีใครอยากจะไปต่อล้อต่อเถียงด้วยไม่อยากจะไปยุ่งด้วยก็ให้ผีปู่ย่าเขาเลือกก็แล้วกันว่าจะให้ใครมาเป็นคนแก้มาเป็นคนขอขมาให้นะครับ ก็ปรากฏว่าเขาเลือกแม่แดงนะครับ ทีนี้ในการแก้เนี่ย มันก็จะมีของหลายอย่างนะครับ ผีปู่ย่าเนี่ยบอกว่าภายใน3 วัน 7 วันเนี่ยให้เอาของมาแก้กูมาขอขมากูนะครับหลังจากตบปากรับคำเรียบร้อยนั้นน่ะก็ออกแล้วก็ล้มตึงล้มไปทั้งคู่เลยทั้งแม่ป้อมนะครับแล้วก็คุณยายล่าด้วยล้มไปทั้งคู่เลย พอตื่นขึ้นมาก็งงหมดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าแม่ป้อมเนี่ยเขาอยู่มานานอายุมากแล้ว เขา ค่อนข้างจะเชี่ยวชาญเกี่ยวกับอะไรพวกเนี้ย เขาก็บอกได้ว่ามันเกิดจากสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้นะมันเกิดจากการทำไม่ดีเกิดจากความผิดผีนะฉะนั้นจะต้องแก้แต่ทีนี้ของที่จะเอามาใช้แก้เนี่ยมันก็จะมีหัวหมูนะครับไก่ต้ม2ตัวไข่ไก่เหล้าขาว ผ้าแพร สีขาว1ผืนสีแดง1ผืนนะครับแล้วก็เงิน12บาทแล้วก็สวยนะครับสวยก็คือไอ้กรวยใบตองแหลมๆครับ9อัน ต้องทำให้ได้ต้องเอามาแก้ภายใน3วัน7วัน แล้วตอนนั้นนะครับเศรษฐ เขาเรียกว่าไง เงินมันไม่ได้หาง่ายๆนะครับน้ำหาบหนึ่งหาบละ2ปี๊บอะ หาบละสลึง คิดดูว่าจะต้องขายกี่หาบถึงจะได้เงิน12บาท เฉพาะเงิน12บาทไม่พอยังต้องเงินที่จะต้องไปซื้อหัวหมูซื้อเหล้าอีกนะครับไหนจะซื้อผ้าแพรอีก ส่วนไก่เนี่ยไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเลี้ยงไว้แต่ว่าสุดท้ายก็หามาได้นะก่อนครบ7วันก็เอามาขึ้นเอามาขอขมา วิธีขอขมาก็ไม่ได้ยาก ไม่ได้วุ่นวายอะไรหรอกครับก็ให้ แม่แดงเนี่ย แต่งตัวอาบน้ำอาบท่าให้สะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็ยกถาดของที่จะเอาไปถวายที่จะเอาไปขอขมาเนี่ยให้ หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีคนรับนะครับเอาไปให้ที่หิ้งนะครับเอาไปยกที่หิ้ง ซึ่งในบ้านมันจะมีหิ้งอยู่3หิ้งด้วยกันนะครับเป็นหิ้งพระ แล้วก็หิ้งผีปู่ย่าที่เป็นหิ้งใหญ่เลยไม่ว่าจะทำพิธีอะไรก็ตามเนี่ยก็จะต้อง กราบไหว้ที่หิ้งใหญ่นั้นนะครับแล้วก็ด้านนอกซึ่งเป็นหิ้งเล็กก็เป็นหิ้งผีปู่ย่าเหมือนกันเอาไว้ปกปักบ้านอะไรแบบเนี้ย ก็ไปยกขึ้นที่หิ้งใหญ่ พอยกขึ้นก็เป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อย ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็อยู่กันอย่างปกติสุขทั่วไป ผ่านไป ได้ ไม่เท่าไหร่เองนะครับไม่กี่เดือนเอาอีกแล้วครับ เข้ายายล่าอีกแล้ว ผิดผีเหมือนเดิมเลยนะครับคราวนี้ ป้าทับทิมคนเดิมเลยบอกชัดเลยว่าเป็นคนนี้ ลูกสาวคนโตเอาอีกแล้วนะครับผิดผีอีกแล้วแต่คราวนี้แรงหน่อยตรงที่ว่าพอเข้าปุ๊บเนี่ย ยายล่าซึ่งถูกสิงนะครับเดินกลับบ้านเดิม บ้านของยายล่าที่อยู่ปัจจุบัน กับลูกๆเนี่ยเป็นบ้านที่ปลูกหลังจากแต่งงานแล้วนะครับส่วนบ้านเดิมก็คือบ้านของแม่ยายล่าอีกทีนึงเนี่ยอยู่ไกลออกไปประมาณ 5-6 กิโล เข้ายายล่าเสร็จก็เดินเท้าเปล่ากลับบ้านนี่ลูกหลานก็ตามนะ ลูกหลานญาติพี่น้องที่รู้ก็ตามไปกัน ตามไปเจอนั่งคุ้มคลั่งอยู่ที่บ้านนะครับ ก็มีคนว่าเอ๊ะมัน ใช่อาการผิดผีไหมเนี่ยมันหรือว่า มันเป็นอาการทางประสาท มันก็มองได้สองแง่ถูกไหมครับทีนี้เขาก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลกันคืนนั้นเลย พอพาไปแล้วเนี่ยหมอเขาก็ตรวจ นะครับตรวจเบื้องต้นนี่แหละแล้วปรากฏว่ามันไม่พบความผิดปกติใดๆเลย พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บอาการของยายล่าเนี่ยปกติทุกอย่าง พูดจารู้เรื่องนะครับถามว่ามาอยู่ที่โรงพยาบาลได้ยังไง ซึ่ง ทางหมอเนี่ยทางแพทย์นะเขาก็จะมีวิธีการตรวจ หาแหละว่า มีความบกพร่องทางสติทางการรับรู้อะไรไหมปรากฏว่ามันปกติทุกอย่างนะครับ หมอเขาก็เลยมาถาม กับญาตินะครับซึ่งตอนนั้นแม่แดงก็อยู่ด้วยก็เลยถามว่าที่เป็นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าของที่บ้านหรือเปล่านะครับของที่บ้านก็คือของที่เคารพบูชาที่บ้านนะครับ เพราะว่าหมอเขาก็เป็นคนที่นั่นเหมือนกันคนจังหวัดนั้นเหมือนกัน เขาก็จะ มีความเคารพมีการกราบไหว้ถึงตัวเองจะทำงานอยู่กับวิทยาศาสตร์แต่มันก็ต้องมีเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าบรรพบุรุษเนี่ยเขานับถือมาแบบนี้ ทีนี้ก็เลยเอ้า ในเมื่อหมอว่าไม่มีอะไรไม่ได้เป็นอะไรก็พากลับบ้าน พอกลับบ้านมาก็เป็นอีกทีนี้พอทันทีที่เข้าบ้านเนี่ยเอาเลยอาละวาดเลยนะครับ อาละวาดเป็นผีปู่ย่าเข้าอีกแล้วผิดผีมันผิดผีครั้งนี้กูจะเอาให้ตายเลยไม่ยอมท่าเดียวนะครับ เขาก็ใช้วิธีเดิมแหละก็เจรจาว่าเดี๋ยวจะให้ ไอ้แม่แดงอ่ะ ไปขอขมานะ เหมือนเดิม แต่มันไม่ได้ผลครับ <coughs> เพราะไม่ยอมเขาบอกว่าครั้งนี้ มันถ้าเปรียบกับคนก็คงจะเหมือนกัน หยามศักดิ์ศรีเนาะมันผิดผีครั้งแล้วครั้งเล่า ก็ไม่ยอมจะเอาให้ตายอย่างเดียวทีเนี้ย บรรดาลูกๆก็ร้องไห้แล้วว่ายังเล็กอยู่นะครับก็ แม่แดงกับน้าต้อยเนี่ยก็ร้องไห้กราบแล้วกราบอีก บอกว่า ไม่เอาได้ไหม ไม่เอาแม่ไปได้ไหม ตอนนี้น้องแดงยังเล็กอยู่น้องของน้องแดงก็ยังเล็กอยู่เลย ถ้าเอาแม่ไปแล้วน้องแดงจะอยู่ยังไงนะครับก็ขอขมาผีก็อยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมงจนกระทั่ง คุณยายล่าเนี่ย ร่างกายแกเหนื่อยอ่อนละ เริ่มโรยลาหมดแรงอ่ะ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าผีปู่ย่าเนี่ยเห็นใจก็ได้มั้งผมก็เดานะครับก็ ทำพิธีขอขมาเหมือนเดิมแต่ว่าครั้งนี้ให้เวลาแค่3วันเท่านั้น ถ้าไม่ได้ภายใน3วันเนี่ยจะหักคอเลยจะเอาไปเลยนะครับ ก็ด้วยความกรุณาของญาติพี่น้องนะครับด้วยความสงสารนั่นแหละก็เลยช่วยกัน จัดหาของมาขอขมา ผีปู่ย่าให้ครบทุกอย่างนะครับแล้วก็ ทำการตัด ป้าทับทิมออกจากบ้านนะครับ ทำพิธีตัดเลยบอกว่าถ้าหลังจากนี้เนี่ย นางสาวทับทิมเนี่ยเขาไปทำอะไรที่มันไม่ดีไม่งามอีกเนี่ย ถ้าผีปู่ย่าจะลงโทษก็ให้ไปลงโทษฝั่งนู้นนะครับไม่ใช่มาลงโทษต้นขั้วแบบนี้นะครับ มันจริงอยู่ที่ว่ายายล่าเป็นคนรับขันผีมาแต่ว่าคนที่ทำผิดเนี่ยเป็นลูกสาว จะมาลงโทษแม่แบบนี้ก็ไม่ได้ไม่อย่างนั้นคนในครอบครัวนะเขาก็จะเดือดร้อนนะครับ ก็ทำพิธีขออะไรเรียบร้อยตัดอะไรเรียบร้อยแล้วก็อยู่กันอย่างปกติสุขเรื่อยมา จนกระทั่งผ่านไป10กว่าปีนะครับผ่านไปแล้ว10กว่าปีทุกคนก็เริ่มโตกันละเริ่ม ทำงานทำการนะครับเพราะว่าในสมัยนั้นเรียนจบป.4 ป.6 ก็ทำงานกันแล้วนะครับก็มีคนมาแจ้งข่าว เป็นญาติกันนี่แหละมาจากปราจีนบุรีนะครับบอกว่า คุณป้าทับทิมเนี่ยถูกฆ่านะครับถูกปาดคอในขณะที่ท้องอ่อนๆไปทำงานอยู่ที่ปราจีนบุรีแล้วก็ได้แฟนเป็นทหารพรานนะครับแล้วก็ไม่รู้ไปทำอีท่าไหน ถูกฆ่าปาดคอนะครับหมกป่า ท้องอ่อนๆด้วย แล้วก็ยังจับมือใครยังจับมือคนฆ่าไม่ได้นะครับ หลังจากญาติมาแจ้งข่าวได้วันเดียวก็มีทหารพรานคนหนึ่งมาที่บ้านนะครับก็เป็นแฟนของคุณป้าทับทิมนั่นแหละมาบอกว่าจะมารับพี่น้องไปงานศพป้าทับทิม นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย น้าโต้งนะครับซึ่งเป็น น้าโต้งนะเขาบวชอยู่เนาะอายุ พอที่จะบวชเณรบวชอะไรได้แล้วเขาบวชอยู่ ก็มานอนอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ ถือวิสาสะแหละเสียมารยาทนิดนึงก็ไปค้นกระเป๋าดูก็พบมีดสปาต้าเล่มยาว ก็เลยมากระซิบบอกพี่น้องว่าพระว่าไม่ควรไปไม่ควรตามไปเพราะว่าไม่รู้ว่า พี่ทับทิมเนี่ยถูกใครฆ่าแล้วก็ทหารพรานคนเนี้ยที่บอกว่าเป็นสามีเป็นผัวของป้าทับทิมเนี่ย ไว้ใจไม่ได้น่ากลัว อย่าไปเลยนะครับก็เป็นอันตกลงว่าไม่ไปนะครับ พอไม่ไปปุ๊บเนี่ยไอ้ผัวก็คะยั้นคะยอจะให้ไปบอกว่างานศพพี่สาวทำไมไม่ไป ก็ ใช้วิธีไป พึ่งญาติพี่น้องนะครับให้ญาติผู้ใหญ่เนี่ยเป็นคนคุยว่า ไม่สะดวกให้ไปนะครับ เพราะมันอยู่ไกลด้วย ถ้าเจตนาดีจริงๆก็ จัดการเผาศพให้เรียบร้อยแล้วก็เอากระดูกกลับมาที่บ้านก็ได้ไม่จำเป็นต้องให้พี่น้องไปหรอก คนมันตายไปแล้วไปก็ไม่ได้ฟื้นนะครับ สุดท้ายทหารพรานเนี่ยก็กลับไปทหารพรานคนนั้นก็กลับไปแล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยนะครับ ส่วนป้าทับทิมก็อย่างว่าแหละกระดูกก็ไม่ได้กลับบ้านนะครับ นับตั้งแต่อายุ15ปีที่หนีออกจากบ้านไปก็ไม่เคยได้กลับบ้านอีกเลย เรื่องนี้เกิดขึ้นที่แม่สอดนะครับบ้านของคุณแม่แดงนี่แหละ ในสมัยที่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าน้ำหาบละสลึง หาบหนึ่งมี2ปี๊บนะครับเราต้องขาย น้ำประปาต้องขายกันน่ะต้องใส่ปี๊บขายกันบ้านไหนต้องการก็เอาไปขายให้ สำหรับเรื่องที่เล่ามาในคืนนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยผมสัญญาว่าจะหาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังอีก สำหรับคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ